ประเดิมคันแรกป้ายแดง Toyota Yaris Cross สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเชนจากร้านลาดพร้าวยางยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมเจ้า Toyota Yaris Cross ป้ายแดงนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ของ
Wow.
Toyota Yaris ขนาดรูนะครับจะเป็นขนาดพิเศษ นั่นก็คือ ห้า รู หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ โดยรถคันนี้นะครับ ลูกค้าจัดเป็นตัว ORI Wheels Chapter สี่ ขอบ สิบเจ็ด กว้าง แปด ออฟ สามสิบห้า ครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อน้ำหนักเบา Performing น้ำหนักเพียงวงละ เจ็ดจุดสี่ กิโลเท่านั้นนะครับ ซึ่งเจ้า Toyota Yaris Cross นะครับมี ทั้งหมด สอง ขนาดนะครับ คือขอบ สิบเจ็ด นิ้ว และขอบ สิบแปด นิ้วครับผม ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว สามารถรัดคู่กับยางเดิม สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด Yokohama เอ อี หกสิบเอ็ด ได้เลยครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงไปชมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้ว กับเจ้า Yaris Cross กับล้อ ORI Wheels Chapter สี่ Performing นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีดำเงาถือว่าสวยเฉียบคม และ matching เข้ากับตัวรถสีขาวเลยครับผม ซึ่งลูกค้านะครับสามารถใช้กับยางเดิมขอบ สิบเจ็ด ติดรถได้เลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากติดตั้งล้อแม็ก กับเจ้า Toyota Yaris Cross นะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ร้านลาดพร้าวยางยนต์ครับผม ร้านตั้งอยู่เส้นลาดพร้าว ระหว่างลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at Official LPautomag หรือ Facebook Fanpage LPautomag ลาดพร้าวยางยนต์ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ